ไมล์แท้ทุกอย่างครับผม ก็ประทับใจมากครับ ดูแลแบบเต็มที่ครับผม และก็ดันทุกคนให้ได้รถครับผม ดูปุ๊บเห็นสวยมากแล้วก็ไมล์ก็น้อยด้วย ก็เลยตัดสินใจเอาเลยครับ ก็รู้สึกดีใจมากครับ อันนี้เป็นคันแรกครับผม รู้จักจากช่อง YouTube นะครับผม ก็ประทับใจมากครับ ดูแลแบบเต็มที่ครับผม และก็ดันทุกคนให้ได้รถครับผม ก็แนะนำมาที่นี่ครับ ที่นี่แบบไมล์แท้ทุกอย่างครับผม แล้วก็การดูแลก็ดีด้วย ให้ห้าเต็มห้าครับ